และเราก็มาอยู่กันที่อำเภอบางไทรนะคะ มาที่วิสาหกิจชุมชน น้ำพริกแม่นางบางไทรค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีนะคะพอดีแม่นางเป็นวิสาหกิจชุมชนและเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะแล้วเราก็เปิดตัวใหม่ก็คือน้ำพริกตัวใหม่ก็คือของหลานแม่นางบางไทรเราขอฝากนะคะให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าแม่ยกแบรนด์ให้กับคำว่าหลานแม่นางบางไทรคือมีเจ้าแรก ที่แม่ยกให้กับนักศึกษาเพื่อเป็นทุนการศึกษากับเด็กๆนะคะ
อา
ถ้าซื้อแม่หรือซื้อหลานซื้อลูกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เราให้อย่างแม่ก็ให้กับสังคมอย่างลูกหลานเนี่ยค่ะเขาก็เอาไปเป็นทุนการศึกษานะคะ
รายได้หมุนเวียนนะคะ
ใช่ค่ะของแม่นางนี่นะคะ ปลาช่อนก็ซื้อจากชุมชน
อา
ค่ะไม่ว่าหอมไม่ว่ากระเทียมหรืออะไรซื้อจากชุมชนข่าตะไคร้ใบมะกรูด เราไม่ต้องไปหาไกลเลยค่ะที่นี่ไม่ว่าพริกสดไม่ว่าอะไรที่นี่มีหมดทุกอย่างคำว่าน้ำพริกเตาถ่านคือแม่นางทำอย่างอื่นไม่ได้แม่นางใช้ระบบเตาถ่านนะคะ อย่างปลานี่ค่ะอย่างปลานี่แม่ก็ใช้ปลาช่อนชุมชนเพราะชุมชนเอามาขายเรา ตอนนี้ ชุมชนเริ่มรู้แล้วว่าเราทำนะ
ทีนี้ค่ะอยากให้แม่นางนะคะเล่าถึงที่มาการทำน้ำพริกแม่นางบางไทรหน่อยว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ค่ะภูมิปัญญาอันนี้ได้มาจากคุณยายคือคุณแม่
อ๋อ
นะคะพอคุณแม่เสียแม่นางก็เอาสูตรของคุณยาย มาทำปลาไปย่างแมงดากับปลาย่างนี้ก็ตอบรับได้ดีแม่ก็ไต่เต้ามาเรื่อยคือศูนย์อาชีพก่อเกิดนะคะ ที่ OTOP ศูนย์อาชีพก่อเกิดเป็นที่เกิดของแม่เลยและก็มาที่เรือนไทยกุ้งเผาวัดเชิงเลน และร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆร้านข้าวแกงต่างๆให้ความตอบรับและความเมตตา
แล้วอย่างนี้ค่ะมีรสชาติน้ำพริกอะไรบ้างคะ
อ๋ออันนี้จะมีเป็นปลาย่างคำว่าปลาย่างนรกจะรู้สึกเผ็ดหน่อย
อืมค่ะ
ค่ะน้ำพริกเผาจะมีน้ำพริกเผาทานกับขนมปัง และก็ตาแดงนี่จะเผ็ดนิดนึงเพราะจะเป็นเนื้อหยาบ แต่ถ้าน้ำพริกเผากุ้งก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะน้ำพริกเผากุ้งก็จะเนื้อละเอียด แต่ถ้าเป็นพวกคำว่าตาแดงเนี่ยจะหยาบนะคะเนื้อจะหยาบ ไปย่างแมงดาก็จะเป็นชิ้น
เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะให้แม่นางนะคะฝากหน่อยค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นสนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะลองชิมน้ำพริกแม่นางบางไทรนะคะจะสั่งที่ไหนยังไงได้บ้าง
ค่ะ ก็คือ 089 815 8155949 ค่ะ เป็นเบอร์ของแม่นางและเป็นเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เลยค่ะ แม่ยังไงแม่ก็ขอฝากอันนี้จะเป็นแบรนด์ของแม่แท้ๆเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบรนด์ของแม่นางค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของแม่นาง ถ้าตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ
เป็นหลาน <chuckles>
หลานนะคะ ที่เป็นหลานที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เราขอฝากลูกหลานของท่าน ที่ลูกหลานของท่านได้ไปเรียนและการศึกษาเพื่อความรู้และต่อยอดต่อไป
นี่แหละค่ะ ก็ต้องฝากนะคะให้ลองชิมดูว่าน้ำพริกที่ขึ้นชื่อของอำเภอบางไทรนะคะ จะอร่อยสมคำล่ำลือที่ไปไกลถึงต่างแดนยังไงนะคะ คุณผู้ชมต้องลองสั่งซื้อชิมด้วยตัวเองนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณแม่นางมากเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ